สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิลัยให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาครับได้เดินทางตามหาคุณแม่ขาวนะครับ เพราะว่าคุณแม่ขาวนี่ กะ สิเป็นเลขธูปเลขความฝันไปในทิศทางแบบนี้นะครับมื้อนี้ ทางช่องเฮาได้เดินทางมาตามหาคุณแม่ขาวนะครับ เพราะว่าคุณแม่ขาวก็ได้จุดธูปไปแล้วนะครับ จุดธูป อ่าอยู่ที่ต้นจันแดงนะครับ ขอหวยงวด วันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะครับ อ่าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เฮามาไปพบพ้อกับคุณแม่ขาวพร้อมกันเลยครับ
ดีค่ะแม่
สวัสดีครับแม่
จ้าหวัดดีจ้า
ครับเอ่อพา
ค่ะ
เอฟ ซี มาตามแนวทางนะแม่ได้ยินว่าแม่ขาวนี่
จ้า
คือว่าฝันแม่นฝันหยังสนอกแม่
จ้า
ทั้งฝันแม่นทั้งเลขธูปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นบ่ได้ให้เห็นหน้าเนาะพี่น้องเนาะเฮากลับมาเอาเสียงแม่เพิ่นนะคะ
ครับ ครับแม่เพิ่นก็นั่งอยู่ข้างๆแม่เพิ่นว่าบ่อยากโชว์ว่าซั่นบ่อยากโชว์
ผู้งามโพด
เออ
อืม
เอาครับบ่เป็นหยังแม่
อันแม่จุดธูปได้ อั่น สี่สองศูนย์
งวดนี้แม่นบ่แม่เลขธูปเนาะ
งวดนี้ เลขธูป
ค่ะ เลขธูปเลขธูปแม่เพิ่นนี่เข้าดีเด้อพี่น้อง ช่วงวันหนึ่งหันที่หนูมาแล้วแม่เนาะ เข้าสามงวดสี่งวดติดเลขธูปเพิ่นนะคะ อันนี้แม่จุดจุดต้นหยังก็แม่ ที่แม่
ไอ้ต้นจันแดง จันแดง
จันแดง
อืม
ต้นจันแดง
จนจันแดงมหาเสน่ห์
อืม ค่ะ
โอ
ร่ำรวยนะ
้
ค่ะ
เดี๋ยวนี้บัดมันออกมาแล้วเป็นสามดอก แต่กี้มีขวาดอกหนึ่งบัดถ้าสิถูกเลขถูกเบอร์ถ้าสิร่ำสิรวย มีโชคมีลาภ ให้ออกมาอีกเป็นสามดอก แม่ก็เลยคิดว่า จะเป็นสาม หนึ่งหนึ่งบ่วันดอก
อ๋อ
โอ้
เพราะว่างวดที่แล้วแม่ซื้อหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะ มันมาออก
จ้ะ
ศูนย์หนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสิบงวดนี้ย้านมันออกยี่สิบอยู่ดอก เพราะว่าธูปเนาะ
อ๋อ
อืม
สี่สองศูนย์นะ
ค่ะ เลขธูปสี่สองศูนย์
อืม เลขธูปสี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
บาทเลขจันแดงนี่ย้านสามหนึ่งหนึ่งอยู่
เลขต้นจันแดงเนาะ
จันแดง เพราะว่าขอแล้ว
อืม
ให้ออกมาเป็นสามดอกนะ ก็เลยสิตีว่า
อ๋อ
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
โอ้ มันเป็นต้นจั่งใดแหล้วผมก็บ่เคยเห็นแต่ต้นอันนี้สิได้ย่างไปเบิ่งอยู่ดอก
นั่นดิ ย่างไปเบิ่งจ้ะ
ครับ
ต้นจันแดง สามหนึ่งหนึ่งที่แม่ต้นจันแดง
สามหนึ่งหนึ่งเหรอ
ให้เพื่อนตัดลิ้นเอาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ความฝันในแม่บัดนี้เล่าให้ฟังเนี่ยเป็นหยังแม่
ความฝันนี่ฝันว่าได้ห่อเงินห่อสีน้ำตาลบาดมีผู้ชายเอามาให้ว่าซั่น
โอ
เงินอ้ยู่ในหั้นมีหมื่นหนึ่ง
นับเบิ่งพร้อมอย่างดีพู้นล่ะติแม่
มันว่าแต่หมื่นว่าซั่นแต่ว่าบ่ได้นับบัดนี้เลย
โอ้อะผู้โพมาให้วันว่ามีเงินหมื่นหนึ่ง
เลยไปตลาด อืมจักแม่นของผู้ใดเหี่ยเลยเอา บาดก็เลยใส่
ครับ
อืม
ข้างหน้าใส่กระเป๋าพายบาดไปตลาดบัดนี้เขาเจ้าเลยว่า
ค่ะแม่
กระเป๋ากระเป๋าว่าซั่น กระเป๋าย้อนว่าซั่นมันตกลงมาผีเนาะท้องหอบเอาหอบเอาจั่งซี้หอบเอาดีใจว่าซั่นบ่บ่เคยได้เงินหมื่นนะเอ้าซั่น
อืม
เงินผู้ใดน้อซั้นผู้ชายเขาบ่เอา แต่ว่าแม่หั้นเอานะ
ค่ะแม่
แม่เลยเอา
อืม
แม่ก็เลยมากวาดไว้ใส่กระเป๋าไว้ก็เลยดึงใบพันออกมาว่าสิไปซื้อของตลาด ก็เลยพ้อพ้อใบพันนั่นล่ะ
ค่ะแม่
ยกใบพันออกมา
จกออกมาเป็นใบพันแต่ว่าผู้เพิ่นเอาให้ว่าเงินหมื่นหนึ่งในห่อ
อืมเงินหมื่นหนึ่งในห่อบ่มีผู้ใดเอาแม่ก็เลยเอาผู้เดียว
อ๋อหลังจากที่จุดธูปบ่แม่จั่งฝันหรือว่าจั่งใด
จุดธูปแล้วเออฝัน
อ๋อ จุดธูปแล้วแม่ไปฝัน
เออ อันนี้เลขธูปอันนี้เลขฝันดอก
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าได้หอบเงินหอบทองนะ
อ๋อ
เขาเจ้าเลยว่าหอบเงินในกระเป๋า
ฝันแบบนี้แม่ตีบ่หรือว่าฝันแบบนี้คิดว่าเจ้าของสิถูกแล้ว
ฝันฝันคิดว่า จะจะได้เงินน่ะนะ
สิมีโชคว่าไงสิมีโชค
อ๋อสิมีโชค
อืมสิมีโชคนะ
แล้ว
อ๋อก็คือเลขธูปเรากับเลขต้นจันแดงเราแหล้วเนาะแม่เนาะ
อืม
นะ
โอ้มันก็สิเกี่ยวกับตัวนี้ล่ะแม่
นั่นล่ะแม่ก็ขอนั่นล่ะ
ครับเราขอได้แล้วเด้เลขเพิ่นให้แล้ว
ถ้าสิโชคสิลาภ เพิ่นก็เลยให้ถ้าสิมีโชคก็ให้ออกมา
บัดนี้ ครับ
อีกเป็นสองดอกฮอดมื้อเลขออกคือสิเป็นสี่ดอกออกมาอีกบุ
บาง
อ
กำลังซ้อน
อื
ืม
ม
ก็เลยตีว่าหนึ่งหนึ่งสามบ่ซั้นมันมันออกมาสามอันน่ะ
ต้นต้นจันแดงนี่มันเป็นต้นประพืชประเภทพวกอยู่ในอั่นโซนของต้นไม้มงคลแม่นบ่แม่
แม่น
เป็นพวกเกี่ยวกับต้นเศรษฐีต้นวาสนาจั่งซี้แม่นบ่
เออแม่นแม่นแม่น
ในตระกูลเดียวกันแม่นบ่
แม่นเพราะว่าเขาเจ้าว่าถ้าผู้ใดปลูกดอกอันนี้เป็นดอก
อืม
มันสิมีโชควาสนานะ
โอ
ค่ะ
แต่อยู่บ่ได้เขาเจ้าก็ไปหา
้
เวลาเขาเจ้าสิเฮ็ดพระเฮ็ดหยังเขาเจ้าก็ไปหาอั่นหาซื้อเอาหาเบิ่งนะ
ครับ
มันผัดบ่มี
ค่ะ
มันผัดอยู่นี่ผัดมีบาดนี้
อืม
แต่ว่าก็บ่เคยเห็นดอกปลูกมามันก็ออกดอกบัด
ค่ะ
แต่มันก็แปลกนะ มันก็ออกมาซ้อนกันสามอัน งามพริ้ว
ครับ
คือออกมาสอนกันเลยนะแม่เนาะ
ออกมาซ้อนกัน เกิดเที่ยเขากันสิบสามแล้วพอแรงตั่ว
อืม
บ่กันดอกแม่เลขตัวนี้แม่
สามหนึ่ง
เพราะว่าธูปมันยังอยู่ดอกหนึ่งถ้าจุดมื้อมื้อวันที่สามสิบเอ็ดดอก
อืม
เพราะว่ามันยังอยู่ดอกเดียว
ค่ะ
มันยังอยู่ดอกเดียวนะ
ค่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ
ครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางของคุณแม่ขาวเฮาครับ เลขคุณแม่ไปจุดอยู่ต้นจันแดง ครับเลขถูกนั่นก็คือสี่สองศูนย์พี่น้อง
เลขธูปอีแม่นี่เข้าดีเด้อค่ะ พี่น้องคะแล้วแม่เพิ่นว่าจุดธูปไปแล้วนะคะ เพิ่นฝันดีนะคะ พี่น้อง เพิ่นฝันว่ามีผู้ชายเอาเงินมาให้นะคะ เนาะเงินหมื่นหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า ถือว่าฝันดีเด้อค่ะ พี่น้องคะฝันว่าได้เงินได้คำนะคะ น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ตัดลิ้นเอานะคะเนาะ ตัดออกให้แล้วนะคะ มี สี่สอง สองศูนย์ สี่ศูนย์ สามหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง นะคะเนาะ พิจารณาเบิ่งนะคะ แต่ว่าแม่มักตัวใดพิเศษบัดนี้แม่
มักสามหนึ่งหนึ่งกับสี่สองศูนย์นี่ล่ะสองศูนย์
มักสองศูนย์กับสามหนึ่ง
สองศูนย์
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าขอคักแล้วนะดอกไม้มันก็ออกมาเป็นจั่งซั้นอีหลี
ขอคักแล้ว ค่ะ เอาพี่น้อง
มักสองศูนย์ที่แม่
เอาไม้มันหักขีดแม่เพิ่นมักสองศูนย์ว่าซั่นพี่น้องคะ กับสามหนึ่งเอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะถือก็งามอยู่เนาะแม่เนาะเลข
งาม
ก็สี่ศูนย์นี่ลอตเตอรี่บ่มีขายแล้วเด้แม่ ดังคักสี่ศูนย์นี่
มันออกเกี่ยวกับหยังสี่ศูนย์
เลขมาหมองดังนี่แล้วแม่ มันก็เลยดังสี่ศูนย์
เขาเจ้าดังก็คือดังไปเลขเขาเจ้าเขาเลขของเรา
จ้ะ ลอตเตอรี่นี่
อืมของเฮามันก็เป็นของเฮาอยู่นี่ล่ะนี่
อืม
แต่ว่าเฮาเฮาแฮ่งหาซื้อลอตเตอรี่นี่หาซื้อยากนะ
มันบ่แน่ ครับ
เออ
เพราะว่ามันบ่มีขายแล้วเด้เขาเจ้าเอาเบิดแล้วสี่ศูนย์
อืม
เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ
ครับ ครับเลขธูปคุณแม่ขาวเฮานะครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็เลขบ่หลายคู่พี่น้องครับก็ลองไปจับสลากกินแบ่งรัฐบาลลองเบิ่งนะครับขนาดลงทุนพี่น้องเลขบ่หลายตัวนะครับ แล้วก็สำหรับเลขต้นจันแดงคุณแม่เฮาสามหนึ่งหนึ่งนะครับสามหนึ่งหนึ่งก็สิมีสามหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนะครับอ่าตัดเลนเอาพี่น้องเฮาลองไปหาเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็คือสิพ่อท่านอยู่ หาจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อกับเลขธูปคุณแม่ก็บ่ค่อยพลาดนะครับสองสามงวดติดก็ก็มีนะครับ พี่น้องต่อต่องวดได้ก็มีนะครับ ขนาดติดตามนะครับ
ค่ะเพราะว่าก็ติดตามแม่เพิ่นมาหลายงวดแล้ว โดนแล้วพี่น้องคะติดตามมาอยู่นี่ค่ะ เนาะตั้งแต่ปีหกสี่แล้วนะคะ เพราะว่ามาทายนะคะ ปูหนึ่งเก้าอยู่นี่นะคะ เนาะก็คือบ่ได้ทายถ้าแม่เพิ่นดอกพี่น้อง แต่ว่าเลขธูปแม่เพิ่นนี่เข้าดีนะคะ ตั้งแต่ฉบับมาตามเลขปูหนึ่งเก้านะคะ เนาะแต่ว่าแห่งได้สอบถามแม่เพิ่นตลอดค่ะ เวลามามาถ่ายทำคลิปนะคะ ของปูหนึ่งเก่านะคะ เด็กของแม่เพิ่นนี่ก็เข้าตลอดนะคะโอ้ยมีการเชื่อมแม่บ่ได้ปืนนี่หรอ
ครับ หลัง จากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขนะครับ ของคุณแม่ขาวเฮานะครับอ่าบ่ว่าสิเป็นเลขธูปแล้วก็เลขต้นจันแดงนะครับ เพราะว่าเลขต้นจันแดงคุณแม่เฮาว่า น้อยนักน้อยหนาสิออกดอกให้ให้เห็นนะครับ ถ้าได้ออกดอกแล้วก็ถือว่าผู้นั้นสิมีโชคมีวาสนานะครับ อ่าโชคสิเข่านะครับ คุณแม่เฮาว่า ครับสำหรับ เอฟ ซี ก็หวังว่าตัวเลขคือสิแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะครับเนาะครับ ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮานะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจหาคลิปดีๆฝากพี่ต้นน้องนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ อ่าสุดท้ายนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแห้ง อ่าโชคๆมันๆครับในวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ